กลับมาคุยกันต่อนะครับท่านผู้ชมครับ พูดถึงเราจะขยายงานในกลุ่มของสกินแคร์เนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมความพร้อมของตัวเองด้วยเหมือนกัน
ค่ะ
เรามีเทคนิคพิเศษไหมครับว่าเนี่ยก่อนจะไปหาใครเราต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง เรื่องอะไรที่เราคิดว่าเราต้องพร้อมมากเป็นพิเศษครับ
จริงๆเลยเนี่ยกฎเหล็กของหญิงแล้วก็ทีมงานเนี่ยจะบอกหญิงจะบอกทุกคนเลยนะว่าหนึ่งแหละแล้วต้องคือเราเนี่ยนะต้องแต่งหน้าต้องดูดีนะคะเอ่อผมเผ้าต้องดูดี
ครับ ครับ
นะคะคือไม่จำเป็นต้องหรูหราแต่ขอให้มันดูสะอาดสะอ้านดูแล้วคือคือเราแนะนำเขาแล้วเขาเชื่อถือเรา
อืม ครับ ครับ
นะคะที่สำคัญแหละกฎเหล็กเลยคือต้องใช้เอง
ครับ
ค่ะ
เราเองเรามีความรู้สึกว่าผลิตภัณฑ์ในในชุดนี้เนี่ยเราต้องใช้เองก่อน บุคลิกของเราต้องดูดีก่อน
ใช่ค่ะ
และเวลาไปพบเขาเราต้องมีตัวอย่างสินค้าบ้างไหม
ตัวอย่างจริงๆเนี่ย
หรือมีแค่บางอันก็พอ
มีบางอันก็พอค่ะไม่ต้องเอาไปหมด
ครับ อย่างแป้งต้องมี
ใช่แป้งนี่คือผู้หญิงต้องมีอยู่แล้วหรือตัวมาร์คชีต
อ่า ครับ ครับ
อ่าแต่เวลาหญิงแนะนำนะนะคะคือจะเอ่อเวลาเขาซื้อเป็นชุดเนี่ยถ้าเขายังไม่มีมาร์คชีตเนี่ยหญิงจะให้เขาลองใช้สักหนึ่งแผ่น
ครับ
คือเหมือนถ้าแบบซื้อเอ่อเอาคุณตัดสินใจซื้อชุดนี้นะอ่าเรามีโปรโมชั่นของตัวเองแถมให้ลองใช้ฟรีๆ
ครับ
อ่าพอเขาเอ่อประทับใจปุ๊บครั้งต่อมาเขาก็ต้องซื้ออยู่แล้วค่ะ
อืม ลักษณะแบบนี้เนี่ยมันมีอยู่ประเด็นหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับใบหน้า เขาบอกว่าเปลี่ยนยากท่านผู้ชม
ค่ะ
ไปชวนคนทาตัวเนี่ยง่าย ซื้อบอดี้โลชั่นทาตัวง่าย
อ่า
พอชวนคนเปลี่ยนชุดที่เกี่ยวกับต้องใช้บนใบหน้าเนี่ยหลายคนกลัว
อืม
บางคนกังวลใจ
หลาย ใช่และและหลายคนนี่คือกลัวจะแพ้แต่เราต้องคุยว่าที่มาที่ไปชุดนี้มันเป็นยังไง
อืม ครับ
แต่คือข้อดีของเราเลยคือเวลาคนใช้แล้วแพ้เนี่ยคือเราดูแลเขาอะ
ครับ
เราไม่ได้ทิ้งเขาแต่เราลองกลับย้อนกลับไปถามเขาว่ายี่ห้อที่ที่เขาใช้อยู่เนี่ยซื้อมาจากไหน
ครับ อืม ครับ
ถ้าแพ้จริงๆเนี่ยเขารับผิดชอบไหมคะ
ครับ
ส่วนมากร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีก็มีแต่ที่เราที่แบบถ้าใช้แล้วแพ้นะเรารับผิดชอบเราดูแลให้ก็ทำให้ตัวเขามั่นใจกับสินค้าเรามากขึ้นค่ะ
อืม ครับ ครับ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยในท้องตลาดเราได้มีการพบเห็นครีมที่โฆษณาเรื่องของความขาวเนี่ยเยอะแยะมาก
ค่ะ
ทั้งอินเทอร์เน็ตก็ด
เอีอ
นะ ทางโทรทัศน์ก็ดี พูดง่ายๆ สงครามความขาวเนี่ยดุเดือด
ค่ะ
แล้วเรา Giffarine จะไปเบียดตัวเองแทรกเข้าไปไปนั่งอยู่ในใจผู้บริโภคเนี่ย
เออ
present ยังไงนำเสนอยังไง
จริงๆเนี่ยคำถามนี้เจอเยอะมากเลย
ครับ
ครีมขาวเนี่ยเยอะแยะเลยแต่เราต้องคุยว่าไอ้ที่ขาวขาวเนี่ยขาวแบบไหนขาวเจ็ดวันนอกนั้นดำหรอ
อืม อืม
เออคือหลายๆยี่ห้อขาวเร็วเพราะอะไรเพราะใส่สารสำคัญที่ไม่ไม่ได้ผ่านอย.พวกสารประหลอดเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
พอคนใช้หน้าพังเกิดการ rebound หน้าบางใช้อะไรก็แพ้เงี้ยอันนี้ก็มีเยอะแต่เราก็ต้องคุยให้เขาเข้าใจว่าชุดเนี้ยมันดียังไงที่มาที่ไปยังไงเหมือนอย่างที่หญิงบอกว่าใช้แล้วถ้าแพ้จริงๆเนี่ยเราก็ดูแลเขาแต่ยี่ห้อที่เขาซื้อตามเน็ตตามทั่วไปไม่มีใครรับผิดชอบ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะก็ทำให้เขาอุ่นใจมากขึ้น
ในส่วนนี้เราเองเราก็สังเกตดูนะครับว่า ข่าวที่อย.เขาจับผลิตภัณฑ์ที่ใส่สารต้องห้ามนะ
อ่า ค่ะ
ที่มันดูแล้วรู้สึกว่ามันผิดกฎหมายเนี่ยมีให้เห็นเป็นรายวันใช่ไหม
อ่า ใช่
คือบางครั้งโฆษณาเนี่ยเขียนไว้โอเวอร์มากเลย
ใช่
นะ แต่ว่าท้ายที่สุดก็ถูกจับนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือต้องดูผู้ผลิตด้วย เวลาเราจะตัดสินใจซื้อ่
ใช
ผลิตภัณฑ์โดยเฉพาะถ้าเกิดบอกว่าขาวเนี่ย
อ่า
สารนั้นต้องไม่มีอันตรายไม่ตกค้าง ดีไม่ดีเดี๋ยวก่อให้หน้ามันพังขึ้นไปอีกนะค่รับ
ใช
ทีนี้เวลาเราไปเล่าให้กับลูกค้าฟัง แน่นอนที่สุดว่าลูกค้าอาจจะตัดสินใจซื้อละ การติดตามผลของเราเนี่ยมีการติดตามยังไงเป็นพิเศษ
ค่ะ เอ่อพอเขาใช้ปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยสามวัน
ครับ
หรืออาทิตย์หนึ่งโทรหาหรือไลน์หาแต่ยุคนี้ง่ายค่ะไลน์หาไลน์หากันได้สบายมากนะคะเราต้องถามว่าเขาใช้แล้วเป็นยังไงโอเคไหมเอ่อมีอาการอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะคือพอพอถ้าเราติดตามผลติดตามผลปุ๊บเนี่ยเขาจะรู้สึกอุ่นใจนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
พออุ่นใจแล้วเนี่ยมันทำให้สายสัมพันธ์เราน่ะเยอะขึ้น
ครับ
พอสายสัมพันธ์เยอะขึ้นเนี่ยความเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องมันเยอะขึ้นเวลาเรานำเสนอครั้งต่อไปมันก็ง่าย
อืม พอจะไปนำเสนอครั้งต่อไปนี่จะพูดเรื่องอะไรล่ะทีนี้สมมุติเราไปเรื่องความขาวแล้ว
ค่ะ เอ่อ ทีนี้พอค่ะ
มันไปสู่ผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆได้อีกไหม
เอ่อถ้าเขาเปิดใจแล้วเนี่ยอย่างอื่นตามมาอยู่แล้ว
ครับ
ของใช้นี่ใช้อยู่แล้วแต่ถ้าคือพอเริ่มอายุเยอะขึ้นแน่นอนมีริ้วรอย
ครับ อืม ครับ
ริ้วรอยเราก็คุยแอคต้าได้
ครับ
ค่ะแต่กฎเหล็กเลยคือเวลาเวลาเราแนะนำเวลาหญิงแนะนำเนี่ยจะแนะนำเท่าที่เขามีกำลังซื้อไม่ยัดเยียด
อืม ครับ
แล้วซื้อเอ่อเอ่อด้วยความจำเป็น
ครับ
ไม่ใช่แบบซื้อเกินเกินความจำเป็นของเขาอย่างเงี้ยมันจะดูเหมือนยัดเยียดพอยัดเยียดครั้งต่อไปเขาจะไม่ประทับใจเราแล้ว
ครับ อืมอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องควรระวัง
ค่ะ ใช่ค่ะ
น้องหญิงกำลังจะบอกว่าพอเขาขาวแล้วเนี่ย
อ้าว
เขาจะเริ่มมาที่ริ้วรอยต่อ
ใช
ถูกไหมฮะขึ้นอยู่กับว่าถ้าเขาให้ความสำคัญเรื่องขาวเป็นเรื่องแรก
่
เขาจะจัดการตัวเองให้ขาวก่อน
ใช่
และจากนั้นเขาก็จะมาดูแลเรื่องของริ้วรอยตามมานะครับ
ใช่ค่ะ
มีไหมครับจากผู้บริโภคที่ใช้ชุดเนี้ยอยู่ดีๆกลายเป็นนักธุรกิจ
เยอะเลยค่ะ
อืม
คือจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเขาใช้แล้วเห็นผลเขาขึ้นก็มีคนทักคือคนทุกคนมีสังคมอ่ะ
ครับ ครับ
มีเพื่อนมีพี่มีน้องพอคนทักปุ๊บคนอยากใช้เราเขาก็แนะนำให้คนอื่นใช้พอใช้ปุ๊บเนี่ยมันเห็นเม็ดเงินกลับมา
ครับ
มันเป็นโอกาสเป็นช่องทางที่ให้เราต่อยอดให้เขาเอ่อเห็นรายได้
ครับ
ตรงนี้เราต้องเข้าไปคุยแล้วแหละว่าเงินใช้แค่นี้ยังมีเงินมาขนาดเนี้ยนะแล้วเราก็ไปคือพอขั้นตอนต่อไปคือเราก็ไปขายแผนเรา
อืม อืม ครับ
ขายช่องทางธุรกิจว่ามันได้มายังไงค่ะ
ครับ ครับ ลักษณะนี้ก็คือผู้บริโภคส่วนใหญ่และกลายมาเป็นนักธุรกิจทีหลังเนี่ยใน Giffarine จะเห็นเยอะมากเลยนะครับ
ใช่ ค่ะ
ยอดจำหน่ายผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เป็นยังไงบ้างฮะส่วนตัว
เอ่อกลุ่มนี้เนี่ยส่วนมากจะเป็นนักศึกษา
ครับ
วัยที่แบบเริ่มทำงานเนี่ยจะเยอะ
ครับ
อะค่ะแต่ก็ยังพอเอ่อเอ่อ ถัดจากแอคตาเซนทินนิดนึง
ครับ
แอคตาเซนทินเนี่ยคนใช้เยอะมากค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นยอดขายกลุ่มความขาวเนี่ยสังคมนักศึกษากับคนที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานใหม่ๆจะชอบ
อืม ใช่ค่ะ
พูดก็ขายได้เรื่อยๆ
ใช่
รายได้เฉพาะจากผลิตภัณฑ์กลุ่มเนี้ยเดือนเดือนหนึ่ง ทำรายได้ให้กับเราประมาณเท่าไหร่ฮะ
เอ่อถ้าเฉพาะชุด Edelweiss นะคะก็เดือนหนึ่งก็หลายหมื่นนะ
ครับ อ่า นี่แค่รู้จักแค่ชุด
อ่า
Edelweiss นะครับ
ใช
แต่ว่าถ้าเกิดว่ารู้จักหลายๆตัวแล้วมีการนำเสนอไปต่อเนี่ย
่
รับรองได้เลยว่าไปได้เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
อย่ากังวลนะครับท่านผู้ชม เริ่มต้นเราอาจจะแนะนำผลิตภัณฑ์แค่หนึ่งรายการ สองรายการ เพราะมากเกินไปมันก็ดูเป็นการยัดเยียดสินค้า
ใช่
แต่ถ้า หนึ่งถึงสอง รายการนี้เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายตัวเองได้ใช้แล้วติดใจใช้แล้วชอบเนี่ย
อ่า
ลูกค้าเนี่ยจะถามหาเอง
ใช่ค่ะใช่
ใช่ไหมครับ หลายคนถ้าบอกแล้วพูดต่อยังไง บางทีเราไม่ได้พูดใช่ไหม
ใช่
ลูกค้าเป็นฝ่ายถาม แล้วมีอะไรอีก
ใช่
มีอะไรแนะนำบ้าง มีอะไรให้ใช้บ้าง
ใช่
น้องหญิงเจอลูกค้าแบบนี้เยอะไหม
เจอแบบนี้เยอะเลยจริงๆแล้วเนี่ยคือสินค้าเรามันขายตัวเองเกือบทุกตัว
ครับ
อ่าแค่เราดูแลดูแลด้วยความเห็นอกเห็นใจไม่ยัดเยียดเนี่ย
ครับ
คือเขาจะดูเขาจะรักเราพอเขารักเราปุ๊บเรานำเสนออะไรเขาก็จะคือเขาจะไม่ปิดกั้นตัวเองค่ะ
ครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็คือเรื่องราวของการทำธุรกิจกับผลิตภัณฑ์ที่ช่วยให้ผิวของเรามีความขาว แล้วก็มีความกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวนี้มีทั้งโบรชัวร์ผลิตภัณฑ์
ใช่
คู่มือแนะนำการใช้ผลิตภัณฑ์ เป็นตัวช่วยที่ดี ถ้าเกิดใครบอกว่าเป็นนักธุรกิจมือใหม่
อืม
ยังรู้สินค้าไม่เยอะก็ต้องหาตัวช่วยเยอะๆหน่อยนะครับซึ่งหาได้ง่ายๆที่ศูนย์ธุรกิจกิฟฟารีนทั่วประเทศ
ใช่ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ผู้บริโภคเนี่ยเขา search หาข้อมูลในเน็ตกันได้ด้วยซ้ำไปนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ยากเลยนะครับ แต่ต้องลองด้วยตัวเองก่อนเอาละครับ
ใช่ค่ะ
วันนี้เวลาหมดแล้วครับ ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราได้ใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้ผมพร้อมทั้งแขกรับเชิญของเราต้องลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ